สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีงานวิจัยน่าสนใจจะมาเล่าให้ฟังเกี่ยวกับการใช้ Machine Learning ในงานพยาบาล โดยเฉพาะการช่วยจัดสรรพยาบาลในโรงพยาบาลให้เหมาะกับความต้องการของผู้ป่วยค่ะ เป็นงานวิจัยที่ตีพิมพ์ในวารสาร Journal of Evaluation in Clinical Practice ฉบับเดือนมกราคมปี สองพันยี่สิบห้า จากปัญหาที่เจอบ่อยในโรงพยาบาลก็คือ พยาบาลไม่พอผู้ป่วยเยอะ แล้วก็ต้องเลือกว่าจะใช้รูปแบบการดูแลผู้ป่วยแบบไหนดี เช่น ดูแลแบบรายบุคคลหรือแบบทีม ทีนี้นักวิจัยกลุ่มหนึ่งในตุรกีเขาเลยลองใช้เทคนิค Machine Learning เพื่อช่วยพยากรณ์ว่า โรงพยาบาลมีพยาบาลพอไหม ใช้โมเดลดูแลผู้ป่วยได้เหมาะหรือเปล่า แล้วควรเลือกใช้โมเดลแบบไหนดีให้เหมาะกับสถานการณ์จริง ทีมวิจัยใช้ข้อมูลจาก ร้อยสิบเจ็ด เคสใน สามสิบเก้า วอร์ดของ สี่ โรงพยาบาล และใช้ข้อมูลจาก Rush Medicus Scale เพื่อวัดความพึ่งพิงของผู้ป่วย แล้วเอาอัลกอริทึม เอ็ม แอล มาทดสอบหลายตัวเลยค่ะ เช่น Random Forest เค เอ็น เอ็น เอส วี เอ็ม แล้วก็ Logistic Regression แต่ที่ผลออกมาดีที่สุดคือ Random Forest ค่ะ ซึ่งทำนายได้แม่นมาก ๆ โดยมีค่า เอ ยู ซี เกือบ ศูนย์จุดเก้าแปด เลยค่ะ ผลจากการวิเคราะห์พบว่า หกสิบแปดเปอร์เซ็นต์ของวอร์ดมีพยาบาลเพียงพอ แต่มีแค่ ยี่สิบหกเปอร์เซ็นต์เท่านั้นที่ใช้รูปแบบการดูแลผู้ป่วยได้ เหมาะสมจริง ๆ ซึ่งถือว่าน้อยมากนะคะ โมเดลที่นิยมใช้คือ Functional Care กับ Total Patient Care ซึ่งก็มีข้อดีคนละแบบ แต่งานวิจัยนี้บอกเลยว่า เอ็ม แอล ช่วยแนะนำได้ว่า ควรเลือกใช้แบบไหน ให้ตรงกับระดับความต้องการของผู้ป่วยในแต่ละวอร์ดค่ะ สรุปแล้ว เอ็ม แอล โดยเฉพาะอัลกอริทึมอย่าง Random Forest เนี่ย มีศักยภาพสูงมากจริง ๆ ที่จะเป็นเครื่องมือเข้ามาช่วยตัดสินใจเรื่องการจัดสรรพยาบาล แล้วก็การเลือกระบบการดูแลให้มันเหมาะสมยิ่งขึ้นไปอีก ไม่ใช่แค่ระดับหอผู้ป่วยเท่านั้น แต่รวมถึงระดับนโยบายเลยด้วยค่ะ มันช่วยเราวางแผนการใช้ทรัพยากรบุคคลที่มีจำกัดได้อย่างคุ้มค่ามากขึ้น แล้วก็ส่งผลดีต่อคุณภาพการดูแลรวมได้จริง ๆ แต่ก็ยังมีความท้าทายซ่อนอยู่นะคะ ทีมวิจัยเองเขาก็พูดถึงข้อจำกัดเหมือนกัน เช่น การเก็บข้อมูลภาระงานแบบรวมตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ย มันอาจจะยังไม่ละเอียดพอที่จะสะท้อนความหนักเบาที่มันอาจจะผันผวนไปในแต่ละเวรได้ อันนี้ก็เป็นคำถามที่น่าคิดต่อนะคะว่า เราจะพัฒนาเครื่องมือ เอ็ม แอล พวกเนี้ยให้มันละเอียดอ่อนต่อการเปลี่ยนแปลงแบบเรียลไทม์ได้มากขึ้นยังไง แล้วก็อีกคำถามที่สำคัญมากๆเลยคือ เราจะนำมุมมองหรือเสียงของผู้ป่วยเองเนี่ยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งในการออกแบบระบบการดูแลเหล่านี้ได้ยังไงบ้าง เพื่อให้การดูแลนั้นมันตอบโจทย์แล้วก็เป็นประโยชน์สูงสุดกับทุกฝ่ายได้จริง ๆ ใครสนใจเรื่องนี้ลองอ่านงานวิจัยฉบับเต็มได้เลยนะคะ บนเว็บไซต์ PubMed Central รหัส พี เอ็ม ซี หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด สี่ แปด แปด สอง หนึ่ง ค่ะ